พี่น้องใส่รถแล่นนะพี่น้องครับ ลมมันบ่ค่อยมี
บ่ขึ้นก็เศร้าละ บ่มีลม
แม่น ต้องรอลมก่อนจักหน่อย ให้ลมสีวีวีก่อนนะจักหน่อยนะท่าน เดี๋ยวรอลมก่อนจักหน่อย โอ้ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วครับ โอ้ ใส่รถแล่นพี่น้อง เอา ปื๊ด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ลมแล้วครับ อยู่ลมแล้ว ใส่รถแล่นพี่น้องครับ สองตัว เอ้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ลมแล้วพี่น้อง ไฟกระพริบกระพับเลยพี่น้องเอ้ย งามแฮง งามแฮง เออ สนุกลั่นแล้วพี่น้อง โอ้ ไฟกระพริบแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ ดังดี
เนี่ยเป็นเส้นลงมาคือไฟ
โอ้ มันสิสวยงามเลยแม่นบ่
ครับ มันสิยิงลงครับ
โอ้ พี่น้องติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับ สีค่ำๆ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังสวยงามพี่น้องครับ ใส่รถ
กำลังนิ่ง
ต้องใส่รถซอยครับพี่น้องครับ
ครับ มันบ่มีลม
มันบ่ค่อยมีลมก็ต้องใส่รถซอยเพิ่น
นิ่งเลยบัดนี้ อยู่สภาพคอเลย
สนุกก็ดังทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องครับ หลังจากทั้งเขื่อนใหญ่เด้อ เดี๋ยวผมจะให้ผมถ่ายมุมสูงเนี่ย
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย แต่ผู้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็คิดฮอดบ้านแล้ว ได้ยินเสียงจังซี่นี่
ไฟยิงลง
โอ้
ครับ นิ่งเลย ทำปลาคอเลยบัดนี้
เออ นิ่ง นิ่งแฮงเนาะ นิ่ง
งามบ่เฮ้ย
โอ้
เออ เราไปจับนั่น เวลาเขาดึง พยายามอย่าจะปล่อยเร็วนะ
เออ เราต้องให้มันตึงนะ
เออ ให้เฮารถเฮาดันแฮงก่อน
ในมือนะ
เออ มา มาโตมาดึงให้เฮาเลยครับ ไปดับเครื่องรถ จับให้อยู่เลยเว้ย มาอยู่ฮอดบ้านโนนดังพุ่นเลยนี่
อยู่ อยู่นะน้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
ใส่อยู่ใส่อันตัว
นี่ นี่ ตัวจับจังซี่ จับให้เขาข้างหนึ่ง ตัวม้วน ม้วนมือมา ม้วน ตัวม้วน ม้วน เออ
บรรยากาศปล่อยว่าวครับพี่น้องครับ
จับไว้เด้อ
5-6 โมงแลงพี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้ ตึงเสย นิ่ง
บอลเสียการเป็นจังได๋ มีความรู้สึกจังได๋กับบอลเสียการมื้อนี้
โอ้ มื้อนี้
มานี่ มานี่ มาอยู่ใกล้ๆ วะ
เห็นว่าว
ยังมาพี่ตก ยังมาพี่ตกอีก ยังมาพี่ตกอีก เป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไงเนี่ย
โอเคครับ สวยงามมากครับ
โอ้ พี่น้อง สวยงามมากเนาะ
เออ บรรยากาศคนมักเล่นว่าวเนาะ ปล่อยไปเรื่อยๆ ครับ
เออ ปล่อยไป ปล่อยไป
แต่ว่าลมมันทั้งหลายมื้อนี้ ลมมันทั้งหลาย เดี๋ยวปล่อยมันสูง
เออ
ไล่เลี่ยกัน
บ่ต้องถอยเนาะ
ครับ
ต้องเดินหน้าบ่
เฮ็ดให้มือเจ็บมือ วิธีปล่อยว่าว
วิธีปล่อยว่าวนี่ต้องเดินหน้าแม่นบ่
เดินหน้าไปครับ
โอ้ ต้อง
มันเจ็บมือ มันหนัก
ต้องเรามีแต่เดิน
ต้องรอครับ ให้มันดันแล้วมาค่อยปล่อย เออ โตก็ค่อยปล่อยไป เออ
โอ้ย ลั่นทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ยกปีกมาขยับ
เออ อ่ะ หาปล่อยเด้อบัดนี้เด้อ หาปล่อยเลย หาผูกไว้แล้ว หาผูกไว้แล้ว
เดี๋ยว
เออ ปล่อยเลย
กระตุกปีกมันขยับนิดนึง
โอ้ ลั่นทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
พูด พูด
อย่าได้ อย่าได้ อย่า
อย่าลงเด้อ อย่าลง
ปล่อยบ่เนาะ
ดันขึ้น ดันไหม บักลาขึ้นไปไหม
ผ่าน ผ่าน
ดันขึ้น
ผ่านแล้ว
ดันขึ้น ดัน ดัน เออ ดัน ดัน ดัน
ดันขึ้นมางามเลย จวดขึ้นไป
โอ้ จีดีจีขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้น ขึ้นสูงพุ้นละ ดัน
ดันลมครับพี่น้องเอ้ย กระพริบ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 เลย
เอาไฟเฮาก็ดับ
ใช่
ทีนี้แม่บ่เห็น
บ่ทัน บ่ทันแจ้ง เอาแซงขึ้นไป ดันขึ้นไป แซงขึ้นไปเลย แซงขึ้นไป ว่า
แสงสิบ่ค่อยได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่แม่นดาวเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าวเด้อนี่ เออ ตัวนี้ว่าวชัดเจนเลยพี่น้องครับ หางว่าวพุบพับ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  แต่มันค่ำแฮงโพดครับพี่น้องครับ
ลืมให้เบิ่งไฟว่าติดบ่ ไฟดับตัวนี้
นี่ครับ ว่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้างล่างหยุดเลย บ่ลมมันขึ้นเทิง มันบ่มีแรงดันนั้น
ใจโคตะโคตะโคน บ่แม่นกระสือเด้นี่
ฮะ
เจ้ามาหาหยังกบหยังเกียดต้องขึ้นเจ้าว่าเจ้าว่ากระสือเด้
กระหังบ่
มันกระหังแท้ๆ เลย
ว้าว ว้าว
ว้าวเลยเอ้ย
นิ่งเลย บ่กระดิกเลยเห็นบ่
อีตึงแฮง โอ้ นิ่ง นิ่งแฮง
นิ่งเลยเนี่ย
กูไฟมามาบัดบ่แม่นดาวเด้อครับนั่น
บ่แม่นดาวเด้อพี่น้องนี่ ว้าว
ว้าวแล้วนั่นน่ะ
เพิ่นติดไฟครับพี่น้อง เพิ่นว่าซอดแจ้งขอรอได้เพิ่นว่า
มันดังเข้าหั่นบ่วะ พู้นน่ะ ฟังเอาติล่ะ สนูหาว
โอ้ย สนูก็เริ่มหาวครับพี่น้อง ถือว่านิ่งแฮง โอ้
ลมข้างล่างมันนิ่ง
ของเขาปล่อยแต่เขาบ่ได้ใส่ไฟ
แม่นครับ สนูลั่นทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์เพื่อให้ลูกรุ่นหลัง
ลมไม้แห้ง
ได้เห็น ได้เบิ่งครับพี่น้องครับ
ตูดตูดเลยเด้
โอ้
อันนี้ลมมันเบานั้น
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แฮงเติบอยู่ เทิงลมแฮงอยู่
ลมดีอยู่
มันตื่น
นี่ นั่นลำหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่
คันลมบนบ่แฮง
ดึงบ่ได้เลย
วาวลงแล้ว คันลม
เจ็บมือหมดเลยบางเทื่อ คันบ่ใส่ถุงมือ
ห่วย ขาดเบิดแล้ว หลุดมือ หนัก
กล้องซูมบ่ถึงครับพี่น้องครับ
ความบ่เชื่อใหญ่ๆ นำมันดึงก็บ่อยู่
ใหญ่หลายบ่ได้ มันหนักมือ
หนักจนดึงบ่อยู่เนาะ
แล่นนำก้นเพิ่น
นี่ครับ
มันดึงมาเฮานั้น อันนี้ว่าส่ำนี้แหละขนาดกลาง
ครับ นี่กำลังพอดีครับพี่น้อง
บ่ใหญ่แฮง ใหญ่มันหนักมือ
ของบ่เชื่อหนัก เด็กน้อยนี่มันดึงไปเลยแล้ว
บรรยากาศก่อนค่ำตอนคืนฟังนอนซุ่มฟังสนูครับพี่น้องครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
ข้างล่างลมเบาเลย
เออ
ข้างล่างบ่มีลมนะพี่น้อง มีแต่ลมบน
เขาใส่แต่อันนี้เจาะเอาเลยเด้ แต่ว่า วาวอันกระสังอันบุรีรัมย์
เอาแล้วแต่เทคนิคไปเทคนิคมันเนาะ อันนี้เฮา
ใหญ่โพดเว้ย
ตอนนี้เป็นการ
เคยเฮ็ดใหญ่อยู่ มันหนัก
ตอนนี้เป็นวาว เป็นแบบวาวแบบโบราณเนาะ
เวลาลงนี่เจ็บนี่
มันหนัก
แขนหมดนี่ ความมาคมลงนั้นมันใหญ่นั้น นี่ส่ำนี้มันคมพอลงแน่
นี่ส่ำนี้พอดีนี่
ครับ
ขายอันละหมื่นสองหมื่นพุ้น ป้าดติโทว่ะ โอ้ย เขาใส่น็อตยิงเอาอย่างเดียวเลย
ชมในกันครับพี่น้องครับ อีกจักครึ่งนาทีครับพี่น้องครับ
ยูทูบในโทรศัพท์
โอ้ย ลั่นครับพี่น้อง ธนูวันลั่น ลั่นทุ่งเลย
นิ่งเลย บนนี่ดิ่นเลย
ลมแฮงมันนิ่งเลย
เออ นิ่งเลย ตรงไหนตรงนั้นเลยเนี่ยว่ะ
พอลมบนมันแฮง โอ้ แบบ
เราบ่เคยไปไส เราบ่ฮู้จักดอก บ่เคยเห็นว่าวครับพี่น้องครับ หนวกหูยินเองเขาม่วนจนสิตาย ม่วนแล้วเนาะ ไปหานอนซุ่มกับผู้บ่าวผู้สาวไปนอนกอดกันโอ้ย สุดยอดแล้ว
ดังจนลำวาวนี่
ฟังเสียงสนูไปนำนี่ โอ้ย ม่วนคักแล้ว
เขาออก
อันนี้มันกระพริบกระพับแล้ว โอ้ย นิ่งคักว่ะ
ก็เนี่ยบินวาว
เนี่ย เจ้าทำรายการ
โอ้
เอาไทยโทษออก
ไลฟ์สด
เออ
ทำรายการ ลองที่
วาวเนาะ
เอาเหง้าไม้ใส่แก่
ไข่แก่น้ำมะนาวแก่น้ำอิน
ว้าว